สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องโปรโมชั่น channel นะครับ กลับมาพบกับการรีวิวโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในแผ่นดินนี้อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูราคาและโปรโมชั่นของ OPPO A ห้าสี่ กันนะครับ โดย OPPO A ห้าสี่ นั้นมีราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท และจะมีให้เราเลือกอยู่ สอง สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงินและสีดำ ก็สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมกับการผูกโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือน ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ใครที่กำลังมองหาและอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนที่แบตอึดและหน้าจอใหญ่ของ OPPO กันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะเลือกซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ในราคา หนึ่งพันแปดสิบเก้า บาท เราควรจะต้องเลือกซื้อโปรไหนและของค่ายไหนกันนะครับ หรือถ้าหากท่านใดต้องการจะซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญาก็จะหาซื้อได้ที่ไหนอย่างไร ก็รบกวนทุกๆท่านช่วยดูคลิปนี้ให้จบนะครับ จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อได้อย่างถูกต้อง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูคลิปนี้ไปด้วยกันเลยครับ เรามาดูในส่วนของโปรโมชั่นการลดราคาเครื่องเปล่าของ OPPO A ห้าสี่ กันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับราคาในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทั้งจากในแอปของ Shopee และ Lazada กันนะครับ เรามาดูที่ร้านแรกที่จำหน่ายในแอปของ Shopee กันก่อนเลยนะครับ โดยร้านนี้เขาจำหน่าย OPPO A ห้าสี่ จากราคาปกติ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ ห้าพันสี่สิบเก้า บาท เป็นเครื่องใหม่นะครับ เครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม แล้วก็เดี๋ยวนี้ Shopee เขามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับ OPPO A ห้าสี่ ที่จำหน่ายผ่านช่องทางของแอป Shopee ในราคา ห้าพันสี่สิบเก้า บาท ต่อไปเราไปดูร้านที่จำหน่ายใน Lazada กันบ้างนะครับ โดยร้านนี้เขาจำหน่าย OPPO A ห้าสี่ จากราคาปกติ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นเครื่องใหม่ครับ เครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีเต็ม แล้วก็ทางร้านเขามีบริการส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ก็โอเคกันนะครับสำหรับ OPPO A ห้าสี่ ที่จำหน่ายผ่านช่องทางของแอป Lazada ในราคา ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อโทรศัพท์มือถือทางออนไลน์เป็นครั้งแรกนะครับ และยังไม่มั่นใจหรือยังกังวลใจในเรื่องมาตรฐานในการรับประกันตัวสินค้า และการจัดส่งของร้านนอกต่างๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อ OPPO A ห้าสี่ ได้โดยตรงจากศูนย์บริการของ OPPO ประเทศไทยได้เหมือนกันครับ โดยเขาจะจำหน่ายพร้อมกันทั้งสองช่องทางเลยนะครับ ทั้งในแอปของ Shopee และ Lazada โดยจำหน่าย OPPO A ห้าสี่ ในราคาปกตินะครับ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าเป็นเครื่องใหม่ เครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันตัวเครื่อง สอง ปี หรือหากสินค้ามีปัญหาก็สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน และหากซื้อผ่านทางแอปของ Shopee หรือ Lazada เขาก็มีบริการส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ OPPO A ห้าสี่ ใครสนใจอยากจะซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ที่เป็นเครื่องเปล่าไม่ติดสัญญา ใส่ได้ทุกซิมทุกเครือข่าย ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ โดยผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ทั้งสองแอปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Shopee หรือ Lazada ต่อไปเรามาดูการซื้อเครื่องพร้อมกับการผูกโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือน และส่วนลดค่าเครื่องจากผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ทั้ง AIS Dtac และ truemoveH ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ว่าจะมีโปรโมชั่นจากค่ายไหนที่คุ้มๆมาให้เราเลือกกันบ้าง เรามารับชมกันได้เลยครับ ก็เรามาเริ่มดูโปรโมชั่นจากค่าย AIS เป็นเจ้าแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยในโปรโมชั่นของค่าย AIS จะมีให้เราเลือกอยู่ สาม โปรโมชั่นด้วยกัน ก็คือมีโปรโมชั่นเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็โปรโมชั่นเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่จะมีให้เราเลือกอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ โดยในโปรโมชั่นที่จะได้รับส่วนลดค่าเครื่องเยอะที่สุดก็จะเป็นโปรโมชั่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ที่อยู่ในช่องท้ายของตารางนะครับ และบอกได้เลยว่าโปรนี้คุ้มมากๆ ซึ่งในโปรนี้จะได้รับส่วนลดในการซื้อ OPPO A ห้าสี่ จากราคาปกติ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งพันแปดสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าอีก สามพันเจ็ดร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดและบวกภาษีด้วยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท ก็ถ้าหากท่านใดจะต้องการซื้อ OPPO A ห้าสี่ ได้ถูกที่สุดในราคา หนึ่งพันแปดสิบเก้า บาทนะครับ ก็ต้องมาสมัครใช้บริการโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับทาง AIS ก่อนนะครับ แต่ว่าโปรโมชั่นของค่าย AIS นี้นะครับ จะรองรับเฉพาะซิมของค่าย AIS เท่านั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนซิมหรือย้ายค่ายได้ในระยะเวลา สิบสอง เดือน และถ้าหากลูกค้าไม่ชำระค่าบริการรายเดือนเกิน สอง เดือนขึ้นไป ตัวเครื่องจะถูกล็อกสัญญาณนะครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นอื่นๆ ทุกท่านก็สามารถดูและลองพิจารณาได้จากตารางนี้เลยครับ ต่อไปเรามาดูโปรโมชั่นของค่าย truemoveH กันต่อเลยครับ โดยในโปรโมชั่นรายเดือนสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ของ truemoveH เขาก็จะมีให้เราเลือกอยู่ สอง โปรโมชั่นด้วยกัน ก็คือมีโปรเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และก็โปรโมชั่นเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยในโปรโมชั่นที่จะได้รับส่วนลดค่าเครื่องเยอะที่สุดก็จะเป็นโปรโมชั่น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซึ่งในโปรนี้จะได้รับส่วนลดในการซื้อ OPPO A ห้าสี่ จากราคาปกติ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ สองพันสองร้อยแปดสิบเก้า บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าอีก แปดร้อยห้าสิบหก บาท รวมจ่ายทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ถ้าท่านใดมีค่าใช้จ่ายรายเดือนไม่ถึง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ลองพิจารณาเป็นโปรโมชั่นอื่นได้จากตารางเปรียบเทียบนี้ได้เลยนะครับ ก็เลือกตามค่าใช้จ่ายรายเดือนที่ท่านใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ และสุดท้ายเรามาดูโปรโมชั่นของค่าย Dtac กันเลยนะครับ โดยในโปรโมชั่นรายเดือนสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ หรือลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินของค่าย Dtac เขาจะมีให้เราเลือกอยู่ สาม โปรโมชั่นด้วยกันนะครับ ก็คือมีโปรโมชั่นเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน โปรเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และก็โปรเดือนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยในโปรโมชั่นที่จะได้รับส่วนลดค่าเครื่องเยอะที่สุดก็จะเป็นโปรโมชั่น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ซึ่งในโปรโมชั่นนี้จะได้รับส่วนลดในการซื้อ OPPO A ห้าสี่ จากราคาปกติ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมกับจ่ายค่าบริการล่วงหน้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมจ่ายทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นของค่าย Dtac นี้นะครับ จะรองรับเฉพาะซิมของค่าย Dtac เท่านั้น ไม่สามารถเปลี่ยนซิมหรือย้ายค่ายได้ในระยะเวลา สิบสอง เดือน และถ้าหากลูกค้าไม่ชำระค่าบริการรายเดือนเกิน สอง เดือนขึ้นไป ตัวเครื่องจะถูกล็อกสัญญาณนะครับ ก็สำหรับโปรโมชั่นอื่นๆ ทุกท่านก็สามารถดูและลองพิจารณาได้จากตารางนี้เลยนะครับ ก็สำหรับการรีวิวโปรโมชั่นการลดราคาของ OPPO A ห้าสี่ ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าท่านชอบหรือเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ส่วนในคลิปต่อไปเราจะมีโปรโมชั่นคุ้มๆของสมาร์ทโฟนรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามช่องโปรโมชั่น channel ของเราไว้ด้วย ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชม สวัสดีครับ